สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจบทความเกี่ยวกับอาหารกันค่ะ Comprehension the text about food ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ สามสิบสอง ค่ะ ในยูนิตที่ สาม นะคะ At the supermarket แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆกันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันก่อนค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูนะ ดูไปที่หน้าที่ สามสิบสอง ด้านล่างด้วยนะคะ Oranges oranges bread bread bag bag vegetables vegetables bananas bananas และต่อไปค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสาม กันนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้ฟัง ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยนะ
Student's Book, Unit three, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Bread, chicken, biscuits, pears, strawberries, carrots, cake, egg, rice, soup.
หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สามสิบสี่ กันนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ และเดี๋ยวเรามาตอบคำถามพร้อมๆกันค่ะ ใน exercise ที่สี่ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ โจทย์บอกว่า look listen and circle true or false ให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ฟังและวงกลม ประโยคหรือว่าข้อความในแต่ละข้อที่ข้อนี้สมมติถูกต้องนักเรียนวงกลมคำว่า true ค่ะ หรือวงกลมคำว่า false นะคะ ถ้าข้อความนั้นไม่ถูกต้องค่ะ ตั้งใจฟังในคลิปด้วยนะ
Students' Book, Unit three, Lesson one. Exercise four. Look, listen, and circle true or false.
This is my fridge. Lots of food is in it. There is bread. I eat it every day. There are some eggs, chicken, and fish. I like fruit. There are strawberries, bananas, pears, and some orange juice in the fridge.
ข้อความในคลิปนะคะ ครูเขียนให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะ แต่ในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยไม่มีนะคะ มาดูที่ประโยคแรกค่ะ This is my fridge. นี่คือตู้เย็นของฉันนะคะ Fridge แปลว่าตู้เย็นค่ะ Lots of food is in it. มีอาหารมากมายนะคะ อยู่ในตู้เย็น There is bread. มีขนมปังค่ะ คำว่า there is แปลว่ามีนะคะ แล้วตามด้วยคำนามเอกพจน์ค่ะ I eat it every day. ฉันกินมันทุกวัน หมายถึงว่าฉันเนี่ยกินขนมปังทุกวันนะคะ There are some eggs, chicken and fish. มีไข่อยู่บ้างนะคะ There are มีความหมายเหมือนกับ there is นะคะ แปลว่ามีค่ะ แต่ there are จะจะจะเขียนอยู่หน้าประโยคบอกเล่าปกตินะคะ และตามด้วยคำนามพหูพจน์นะ มีไข่อยู่บ้าง some แปลว่าบ้างนะคะ จะใช้กับประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ Chicken and fish ไก่และก็ปลาค่ะ I like fruit. ฉันชอบผลไม้นะคะ Fruit แปลว่าผลไม้ค่ะ There are strawberries, bananas, pears and some oranges in the fridge. มีสตรอเบอรี่ กล้วย pear นะคะ แล้วก็น้ำส้มอยู่บ้างในตู้เย็นค่ะ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันในแต่ละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ There are some eggs in the fridge. เขาบอกว่ามีไข่อยู่บ้างในตู้เย็น True or false? ถูกหรือผิดคะนักเรียน คำตอบก็คือ true นะคะ นักเรียนสังเกตด้วยนะในแต่ละข้อนะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ จะมีคำว่าบ้าง โดยโดยเราจะเลือกใช้คำว่า some ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนสังเกตไปเรื่อยๆนะ ต่อไปในข้อที่สองค่ะ There aren't any carrots in the fridge. ไม่มีแครอทอยู่เลยในตู้เย็น True or false? คำตอบคืออะไรคะนักเรียน มีไหมคะแครอทในตู้เย็น คำตอบก็คือ true นะคะ ไม่มีแครอทอยู่ในตู้เย็นเลย คำตอบก็คือถูกต้องนะคะ ดูที่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ไม่มีแครอทอยู่เลยนะ นักเรียนสังเกตนะคะ ในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่านะคะ เขาจะใช้คำว่า some ที่แปลว่าบ้างเนี่ยกับประโยคบอกเล่านะคะ แต่มาดูในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ มีคำว่า not อยู่ในประโยคนะคะ เราจะเลือกใช้คำว่า any ค่ะ ที่แปลว่าบ้าง ในประโยคที่เป็นปฏิเสธนะ รวมถึงประโยคคำถามด้วยนะคะ some กับ any เนี่ยความหมายเหมือนกันแปลว่าบ้างนะคะ มีอยู่บ้างจำนวนไม่ได้บอกแน่นอนนะคะ แต่มีอยู่บ้างนะ นักเรียนเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูประโยคในข้อที่สามค่ะ There isn't any bread in the fridge. There isn't แปลว่าไม่มีขนมปังอยู่บ้างเลยในตู้เย็น ถูกต้องไหมคะ True or false? คำตอบก็คือไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วค่ะว่าในตู้เย็นเนี่ยมีขนมปังอยู่บ้างนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ There is some chicken in the fridge. มีไก่อยู่บ้างนะคะ บางส่วนอยู่ในตู้เย็น คำตอบคืออะไรคะนักเรียน คำตอบก็คือ true นะคะ เพราะเราเห็นในตู้เย็นมีไก่อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเด็กผู้หญิงสองเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ คุยกันนะ ใน exercise ที่ ห้า ค่ะ โจทย์บอกว่า look and say ดูแล้วก็พูดนะคะ สิ่งที่เด็กผู้หญิงมีเนี่ย มีอยู่ สี่ อย่างใช่ไหมคะ rice cake eggs carrots และมีอยู่ สี่ อย่างค่ะที่เด็กผู้หญิงไม่มีนะ ก็คือ oranges milk bread soup เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยสนทนาอะไรกัน เด็กผู้ชายเนี่ยจะถามอะไรกับเด็กผู้หญิงนะคะ ประโยคแรกก็คือ Have you got any rice? Have you got any rice? คุณมีข้าวอยู่บ้างไหม นักเรียนสังเกตนะคะ เราจะเลือกใช้คำว่า any ที่แปลว่าบ้างในในประโยคที่เป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ และก็ประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธด้วยนะ คำตอบก็คือ Yes, I have got some. Yes, I have got some. ใช่ ฉันมีข้าวอยู่บ้างใช่ไหมคะ สังเกตนะคะ ประโยคนี้เลือกใช้คำว่า some ค่ะ ที่แปลว่าบ้างในในประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปค่ะ Have you got any bread? Have you got any bread? เด็กผู้ชายถามต่อใช่ไหมคะ ก็ถามว่า คุณมีขนมปังอยู่บ้างไหมนะคะ มีไหมคะ คำตอบก็คือ No, I haven't got any. No, I haven't got any. ไม่ ฉันไม่มีขนมปังอยู่เลยนะคะ นักเรียนเลือกใช้ some กับ any ที่แปลว่าบ้างเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสมกับประโยคนั้นๆด้วยนะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ ถ้าเราจะใช้ some ในประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคตอบรับตอบ yes ค่ะ และเราจะเลือกใช้คำว่า any ที่แปลว่าบ้างเนี่ยในประโยคคำถามและก็ประโยคปฏิเสธนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนเลื่อนมาดูใน exercise ที่ หก นะคะ หน้าที่ สามสิบห้า ค่ะ โจทย์บอกว่า who is who ใครคือใครนะคะ Read and find out อ่านแล้วก็หาค่ะว่าในแต่ละภาพเนี่ย แต่ละคนภาพ A ภาพ B ภาพ C เนี่ย เนื้อหาที่เกี่ยวกับเขาเนี่ย คือภาพไหนและเขาชื่ออะไรกันนะคะ My favorite meal. My favorite meal มื้อโปรดของฉันนะคะ มาดูที่เนื้อหาในช่องแรกค่ะ Hi, I'm Linda. This is my breakfast. I eat breakfast at seven o'clock. I have bread and egg and orange juice for breakfast. Yummy. มาดูที่เนื้อหาแรกนะคะ เขาบอกว่า สวัสดีจ้า ฉันชื่อลินดานะ นี่คือมื้อเช้าของฉันนะคะ Breakfast แปลว่าอาหารมื้อเช้านะคะ I eat breakfast at seven o'clock. ฉันรับประทานอาหารเช้าเนี่ยตอน เจ็ดนาฬิกานะคะ I have bread and egg and orange juice for breakfast. Yummy. ฉันรับประทานหรือว่าฉันกินขนมปัง and egg ก็คือไข่หนึ่งฟองนะคะ และน้ำส้มสำหรับมื้อเช้าของฉันนะ Yummy แปลว่าอร่อยค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพสิคะว่าใครเนี่ยกินมื้อเช้าด้วยขนมปัง ไข่แล้วก็น้ำส้มคะ คำตอบก็คือลินดาจะอยู่ในภาพ C ใช่ไหมคะ นี่คือมื้อเช้าของลินดานะ ต่อไปค่ะเนื้อหาในช่องที่สองนะคะ Hi, I'm Polly. My lunch is at twelve o'clock. I have sandwiches, salad, and ice cream for lunch. Yummy. สวัสดีจ้า ฉันชื่อพอลลี่ มื้อเที่ยงนะคะของฉันเนี่ยกี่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 นาฬิกาคะ กี่โมงคะนักเรียน twelve o'clock ก็คือเที่ยงตรงนะว่า สิบสองนาฬิกาตรงนะคะ เขารับประทานอะไรคะ พอลลี่รับประทานแซนด์วิช สลัด แล้วก็ไอศครีมสำหรับมื้อเที่ยงของเขานะคะ Yummy ก็คืออร่อยค่ะ Lunch ก็คืออาหารมื้อเที่ยงนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะคำตอบเหลือเด็กผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ ภาพ A นะคะ คนนี้เขาชื่อพอลลี่ค่ะ ดูที่อาหารมื้อเที่ยงของเขาสิคะ มีแซนด์วิช มีสลัดนะคะ แล้วก็มีไอศครีมนะคะ ต่อไปสุดท้ายแน่นอนค่ะ เหลือภาพ B เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขาชื่ออะไร Hi, I'm Bob. This is my dinner. I have dinner at six o'clock. I like fish, soup, carrots, and oranges for dinner. Yummy. สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบ นี่คือมื้อเย็นของผม ผมรับประทานมื้อเย็นตอน หกนาฬิกานะคะ หกโมงตอนเย็นนะ ผมชอบปลา ซุป แล้วก็แครอท แล้วก็ส้ม เป็นรับประทานเป็นมื้อเย็นนะคะ Yummy ก็คืออร่อยค่ะ แน่นอนใช่ไหมคะ ภาพ A เนี่ย พอลลี่ ภาพ B ก็คือ บ๊อบ นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อให้ตรงกับรูปภาพด้วยนะ เขียนตอนนี้เลยนะคะนักเรียน หลังจากนั้นค่ะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก ข้อที่สี่นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก ข้อที่สี่เนี่ย โจทย์เนี่ยข้อที่สี่ให้เติม some หรือว่า any ที่แปลว่าบ้างลงไปนะคะ some ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ ในประโยคบอกเล่าจะไม่มี question mark ลงท้ายนะคะ แล้วก็ไม่มีคำว่า not isn't aren't อยู่ในประโยคนะ และให้นักเรียนเติมคำว่า any ที่แปลว่าบ้างเนี่ยในประโยคปฏิเสธนะ ที่มีคำว่า not ประโยคที่เป็นประโยคคำถามนะเด็กๆ นักเรียนแยกแยะแล้วก็สังเกตในแต่ละประโยคให้ให้ดีๆนะ ต่อไปค่ะ มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่ หก ค่ะ โจทย์ให้เนื้อหามานะคะ เกี่ยวกับอาหารค่ะ ให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจและตอบคำถามนะคะ วงกลม true ถ้าถูกต้อง และวงกลม false นะคะ ถ้าประโยคนั้นไม่ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะ เขียนด้วยดินสอลายมือเรียบร้อยสวยงามค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ ให้นักเรียนสอบถามครูมาได้เลยนะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคที่เกี่ยวกับอาหารกันไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย